ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาวัตถุมงคลนะครับผมสายหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับผม อ่าเป็น พระปิดตานะครับพระปิดตาที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับผมก็มีหลายรุ่นนะครับของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท อันนี้เป็นพระปิดตา สร้างเมื่อปีหกเจ็ดนะครับผมปีที่ผ่านมานะครับมาพร้อมตลับหรือว่ามาพร้อมกล่องอันนี้ผมอัดกรอบเลี่ยมกรอบนะครับผมผมเลี่ยมกรอบไว้นะครับผมเผื่อท่านใดอยากจะเช่าหาบูชาต่อก็ ยินดีนะครับผมยินดีเพราะว่าผมก็มีหลายองค์นะครับ ผมมีหลายองค์นะครับผมผมมีหลายองค์ที่อยากจะแบ่งปันนะครับพี่ๆเพื่อนครับ ไม่ใช่ว่ามีองค์เดียวเราจะมา นะครับผมมีหลายองค์ก็พอสมควรนะครับพี่ๆเพื่อนครับก็เลยอยากจะไปแบ่งปันให้พี่เพื่อน นะครับผมนี่มาพร้อมกล่องนะครับผม พระผงพระปิดตานะครับผมรุ่นกินบ่อเสี่ยงหรือว่ากินบ่อเสี่ยง รุ่นรวยพันล้านนะครับศิษย์ทหารเรือสร้างถวายนะครับผมศิษย์ทหารเรือสร้างถวายหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับพี่น้องครับ สร้างจาก นี่ครับผมทีมงานทหารเรือหรือว่าทาง ทหารเรือครับผมร่วมสร้างถวายไม่ใช่ออกที่วัด แกเปะนะครับอันนี้ออกที่วัดหลักๆของหลวงปู่แล้วครับผมคือวัด พระธาตุหมื่นหินนะครับผมพระธาตุหมื่นหินนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตำบลกุดค้าวอำเภอเขาวงครับผมกาฬสินธุ์ขนาดส่วนตัวผมยังไม่เคยไปนะครับพี่น้องครับ เคยไปแต่วัดแกเปะนี่นะครับผมพระธาตุหมื่นหินมีโอกาสจะไปนะครับผมจะไปกับทีมงาน ออกเมื่อวันที่ยี่สิบสองกันยายนหกเจ็ดนะครับพี่น้องครับนี่ครับกล่องเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็มี ฟองน้ำรองการกระแทกอยู่นะครับผมด้านในก็จะเป็นแบบนี้เป็นบล็อกเก็บพระนะครับผม เป็นพื้น ฟองน้ำสีแดงนะครับพี่น้องครับนะครับส่วนมากจะเจอฟองน้ำสีแดงจำนวนการสร้างผมไม่แน่ชัดนะครับผมต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมไม่ได้ เตรียมมานะครับผมไม่ได้เตรียมมา มาลงให้พี่ๆเพื่อนก็ลงเลยนะครับผมไม่ได้เตรียมอะไรมารู้ว่าเป็นพระแท้แต่จำนวนการสร้างผมจำไม่ได้นะครับผม เห็น เพื่อนๆเอาลงให้ดูอยู่เอาลงให้ชมอยู่ครับก่อนหน้านี้นะครับผมผมก็ลืมแล้วว่าจำนวนการสร้างเท่าไหร่นะครับพี่ๆเพื่อนครับแต่น่าจะอยู่ประมาณหลัก ไม่ไม่น่าจะถึง หรือว่าจะถึงหมื่น หรือว่าอาจไม่ไม่น่าจะถึงหมื่นนะครับผมน่าจะอยู่ประมาณหลักหกเจ็ดพันองค์มั้งครับเนี่ย กินบ่อเสี่ยงเนี่ยไม่แน่ใจถ้าพูดผิดต้องขออภัย แต่ที่แน่ๆคือแท้นะครับผม รุ่นนี้เป็นผงธูปนะครับผมเป็นผงธูป แล้วก็มีส่วนผสมจีวรหลวงปู่ด้วยนะครับนี่ครับเป็นส่วนผสมจีวรหลวงปู่ด้วยนะครับผมด้านหลังก็จะ ฟอนต์ตัวหนังสือ แกะ อะไรล่ะ รุ่นรวยนะครับผมรุ่นรวยพันล้านนะครับพี่น้องครับนี่ครับด้านหลัง จะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็มียัน มียันกำกับด้านหลังด้วย นะครับนี่ครับ ยันตัวนะนะครับผมตัวด้านบนไม่รู้เป็นยันอะไรนะครับผมอ่านไม่ออก นี่ครับแล้วก็รุ่นรวยรุ่นรวยพันล้านอ่าแล้วก็มีกินบ่อเสี่ยงอ่าตัวหนังสือด้านล่างนะครับผมกินบ่อเสี่ยง อ่าเป็นเส้นๆเป็นเหลืองๆนี้เป็นจีวรหลวงปู่นะครับ จีวรหลวงปู่นะครับผมไม่ใช่จีวรท่านอื่นนะครับเป็นจีวรหลวงปู่พระมหาศิลานะครับนี่ครับ ผมไปเช่าต่อมาจากสายตรงนะครับผมสายตรงผมได้มาจากสายตรงนะครับผมเช่าต่อจากสายตรงมา เขาก็บอกว่าเป็นจีวรหลวงปู่นะครับผมไม่ใช่ว่าจีวร หลวงหลวงพ่ออื่นมาใส่ไม่ใช่นะครับผมนี่ครับ สวยคมชัดนะครับไม่อยากจะแกะให้ดูนะครับผมเพราะว่าพระอัดโอ้โห กว่าจะอัดได้ผม พยายามอัดอยู่นั่นแหละครับผมเพราะว่ารู้สึกว่ากรอบจะใหญ่กว่าพระหน่อยนึงหน่อยนึงนะครับผมนี่ครับแต่ไม่เป็นไรเป็นกรอบเงินผสมนะครับอันนี้เป็นกรอบเงินผสมแต่เป็นเงินที่มี เปอร์เซ็นต์สูงนะครับผมมีเป็นเงินที่มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับผมท่านใดอยากจะเช่าหาไปผมก็ แถมกรอบให้ด้วยนะครับพี่น้องครับนะครับผมติดต่อมาโดยตรงถ้าท่านใดสนใจ กรอบนี้ก็อยู่หลายร้อยนะครับผมแล้วก็เป็นเงินไม่ใช่ว่ากรอบ ซื้อตามตลาดทั่วไปนะครับผมอันนั้นไม่ใช่อันนี้เป็นกรอบสั่งทำนะครับผมเป็นงาน งานโรงงานแหละแต่ทำพิเศษหน่อยนะครับพี่น้องครับ ครับเป็นพุทธศิลป์พระปิดตานะครับผมนั่งขัดสมาธิเพชร นะครับผมปิดตาออกลักษณะคล้ายๆกับปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับผม พิมพ์ทรงคล้ายๆกันกับพิมพ์ปลดหนี้ หลวงปู่พระมหาศิลาท่านก็มีนะครับผมรุ่นปลดหนี้นะครับผมแต่ทีนี้แตะไม่ได้นะครับผมขึ้นหลักหลายหมื่นนะครับพี่น้องครับ ขึ้นหลักหลายหมื่นครับผม อนาคตผมว่ารุ่นนี้พลิกแผ่นดินหาแน่นอนนะครับผม พลิกแผ่นดินหาแทบจะไม่แทบจะไม่เจอเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเก็บไว้นะครับผม ไม่ว่าเฉพาะลูกศิษย์นะครับผมไม่ใช่ลูกศิษย์ก็เก็บนะครับคนส่วนมากเคยเห็นประสบการณ์ว่าพุทธานุภาพของหลวงปู่พระมหาศิลาแล้วก็อยากจะเก็บกันนะครับถ้ามีพระวัตถุมงคลของท่านก็อยากจะเก็บไว้ไม่อยากจะออกนะครับผมเห็นไหมครับ มีเศษจีวรด้วยนะครับผมเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผมก็ถือว่าเป็น เป็นพระที่มีมวลสาร สำคัญมากคือ มวลสารจีวรของหลวงปู่ เหมือนกับเราได้สัมผัสกับ เข้าใกล้หลวงปู่เพราะว่าจีวรของท่านท่านได้ห่มใช่ไหมครับ ไม่ใช่จีวรใหม่นะครับเนี่ยผมสันนิษฐานว่าเป็นจีวรที่ท่าน เคยใช้แล้วนะครับผมท่านก็นำมาเป็นมวลสารนะครับมวลสารในการพลีมวลสารก็มาผสมกับผงพุทธคุณนะครับผมผงธูปพุทธคุณนะครับนี่ครับ นี่ครับ อยู่ในใบนะครับผมผมทำใบหายไม่รู้ไปไหน <laughs> ผงธูปพุทธคุณนะครับถ้าจำไม่ผิดเป็นผงธูปพุทธคุณร้อยแปด น่าจะเป็นหลายวัดหรือว่าร้อยแปดวัดหรือเปล่านะครับผมถ้าพูดผิดต้องขออภัย มากว่าจะครบเป็น ถ้า <laughs> เป็นร้อยแปดวัดโอ้โหกว่าจะนำมาครบทั้งร้อยแปดวัดมา พีมวลสารแล้วก็ผสมกับจีวรหลวงปู่ผมถือว่าเป็น สิ่งที่ไม่ธรรมดายิ่งใหญ่อลังการมากนะครับผมต้องชมต้อง ยอมรับนะผมท่านที่ไป นำหามวลสารต่างๆมาผสมเป็นสร้างองค์พระแต่ละพิมพ์แต่ละพิมพ์นี้ไม่ไม่ไม่ธรรมดามากลำบากมากนะครับพี่น้องครับ ท่านใดไม่เคยสร้าง จะไม่รู้นะครับผมท่านใดที่ไม่เคยสร้างจะไม่รู้ว่า โอ้โหกว่าจะหามวลสารมาได้แต่วัดแต่ละวัดละวัดแต่ละป่าแต่ละเขาเป็นการที่ลำบาก ทุลักทุเลมากนะครับผมเมื่อก่อนผมก็เคยไปกับปู่ฤาษีนะครับตอนท่านที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ท่านละสังขารไปแล้วนะครับพี่น้องครับครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับพี่น้องครับ ติดต่อมาได้รับประกัน แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ อี พี นี้เป็น อี พี เปิดแบ่งปันนะครับ บาง อี พี ก็มานำเสนอนะครับพี่น้องครับบาง อี พี ก็เปิดแบ่งปัน นะครับที่ว่าเปิดแบ่งปันก็เพราะว่ามีมีมีพอสมควรเขาถึงเปิดแบ่งปันนะครับไม่ใช่ว่าไปเอาตามตลาดมา นั้นไม่ใช่นะครับผม ไม่มีใครที่จะมาทำ ตัดหนาม เขาเรียกอะไรคนอีสานเรียกตัดหนามโพทางเจ้าของนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผม ไม่มีใครที่จะมาทำร้าย ตัวเองแบบนั้นนะครับผมที่เอาของปลอมมาขายของเก๊มาขาย ทุกวันนี้ก็ต่อต้านพวกที่ทำของปลอมนะครับผมเลียนแบบผมยังผมก็เคยโดนนะครับผมเมื่อก่อนผมเคยโดน ผมเคยโดนอยู่หลายครั้งนะครับผมผมก็ยังว่าโอ้ยดีใจที่จับพวก แก๊งคอเซ็นเตอร์ได้นะครับผมเพราะว่าพวกนี้เป็นบ่อนทำลาย ชาติเลยล่ะพี่น้องครับ นี่ครับเห็นไหมครับพุทธศิลป์จีวรหลวงปู่นะครับผมเห็นติดคมชัด สภาพพระก็มีความล่ำหนานะครับพี่น้องครับมีความอวบอวบอิ่ม มีความสมบูรณ์นะครับผม อย่างกับพิมพ์ ชื่อพิมพ์กินบ่อเสี่ยงนะครับพี่น้องครับ เก็บรายละเอียดได้สวยงามนะครับผม แม่พิมพ์ก็อัดแน่นนะครับอัดกดได้แน่นมากนะครับไม่มีรอยยุบรอยย่นเลยนะครับเห็นไหมครับ นิ้วมือของปู่โอ้โห อวบอิ่มดีนะครับผม เส้นโมลีก็ติดคมชัดทุกเม็ด ก็แสดงว่า พีตอนพีมวลสารนี่แสดงว่าอัดได้แน่นนะครับผมผสมมวลสารได้แน่นมากนะครับมาทำการกดแม่พิมพ์นะครับด้านหลังครับ กล้องไม่ใช่ชัดหรอกครับ เพราะว่าผมใช้กำลังขยายนะครับผม เดี๋ยวขยายใหม่ นี่ครับ เห็นไหมครับ รุ่นรวยพันล้านนะครับผม นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับยังมีเศษจีวรอยู่นะครับผมมีเศษจีวรติดนะครับแล้วก็มีตา ประทับหรือว่าโค้ดด้วยนะครับโค้ดสอสลา สอสลาหางสั้นนะครับพี่น้องครับพระแท้รุ่นนี้ต้องเป็นสอสลาหางสั้นเห็นไหมครับ แล้วก็มีลอลิงนะครับผมนี่ครับ นี่คือนี่นี่คือเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับผม หรือว่า จุดจ่ายตังหรือว่าตำหนิก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับนี่ครับด้านหลังต้องเป็นสอสลาหางสั้นถ้าเป็นหางยาวหรือว่าหางฉลับไม่ใช่นะครับผม เห็นไหมครับแล้วก็มีโค้ดนะครับผมโค้ดองค์นี้เป็นโค้ดเจ็ดแปดสี่นะครับ เลขสวยด้วยนะครับเจ็ดแปดสี่นะครับพี่น้องพี่น้อง นี่ครับ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่นะครับผมคมนะครับผมเป็นตัวตอกไม่ใช่เลเซอร์นะครับรุ่นนี้ครับยังไม่เคยเห็นเลเซอร์นะครับพี่น้อง เป็นตัวตอกนะครับผมเป็นโค้ดตอกเห็นไหมครับคมชัดนะครับ ตัวล่างก็เป็นกินบ่อเสี่ยง คมนะครับผม อัดแน่นด้วยมวลสารนะครับหลายชนิดมาผสมผสานกัน สวย ไม่อยากจะ พูดยาวไม่อยากจะสาธยายยาวบอกว่าคำเดียวคือสวยนะครับพี่น้องครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาโดยตรงครับผม เวลาผมอยากจะแบ่งปันผมก็แบ่งปันนะครับผมเวลาผมไม่อยากจะแบ่งปันผมก็ ไม่ไม่ไม่สนใจนะครับผมเก็บไว้ในตู้อย่างเดียวนะครับพี่น้องครับท่านใดมีบุญวาสนานะครับผมใช้คำว่าบุญวาสนานะครับ เพราะว่าหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเราก็รู้ดีนะครับผมว่าท่านใดที่ได้วัตถุมงคลของท่านไปนี่ส่วนมากจะเจอกับ สิ่งที่ลี้ลับหรือว่าเจอกับ อะไรล่ะ เจอปาฏิหาริย์กับตัวเองทุกคนแหละครับผมไม่ใช่ว่าแทบทุกคนผมก็เจอมาแล้วนะครับผมผมเจอมาครั้งสองครั้งแล้วนะครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับแต่ผมเจอมารุ่นนั้นผมเจอเหรียญนะครับผมเหรียญ อะไรล่ะเหรียญเจริญพรล่างมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็ไม่ใช่เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ครับผมเมื่อก่อนผมมีอยู่ สองเหรียญครับ เดี๋ยวนี้ก็ ยัง ปล่อยให้เพื่อนไปแล้วครับพูดง่ายๆเพื่อนได้บูชาต่อไปแล้วนะครับผมบูชาต่อไปแล้วเหรียญหนึ่งก็ตกไปอยู่ทางระยองรุ่นเหรียญหนึ่งก็อยู่ขอนแก่นนะครับผมผมยังเสียดายนะครับผมเมื่อก่อนท่าน ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับผมไม่ไม่ไม่ยังไม่ดังยังไม่มีกระแสดังเหมือนเช่นทุกวันนี้นะครับผมถ้ารู้งี้ผมไม่ปล่อยแล้วครับผมนี่ครับ แต่รุ่นนี้นะครับผมผมแบ่งปันนะครับผมแบ่งปันให้พี่เพื่อนท่านใดท่านใดที่สนใจก็รีบหน่อย นะครับก่อนที่ผมจะเก็บไว้ในตู้นะครับผมเก็บไว้ในตู้เซฟ ได้กรอบด้วยนะครับเป็นกรอบเงินนะครับผมกรอบเงิน เงินก็เป็นเงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับผมไม่ใช่เงินไปเดินซื้อตามตลาดนะครับผมไม่ใช่กรอบ ที่เราไปเดินซื้อตามแผงตามตลาดอันนั้นไม่ใช่นะครับผม เห็นไหมครับ มาพร้อมกล่อง นะครับผม ครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ หรือว่าจะสแกน ไลน์ มาก็ได้นะครับ คิว อาร์ Code ก็อยู่ด้านล่างนะครับผมหรือจะติดต่อมาโดยตรงนะครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง เจ็ด หก เจ็ด แปด แปด นะครับพี่น้องครับ ครับสุดท้ายขอบารมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโทจงปกปักรักษาให้พี่น้องจงอยู่เย็นเป็นสุขนะครับผมปีใหม่นี้ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความทุกข์ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยๆกินบ่อเสี่ยงนะครับผม ตลอดปีตลอดไปร่ำร่ำรวยๆครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ